สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson SPORTSTER IRON 883 รถปี 2017 ค่ะสำหรับคันนี้เป็น SPEC5HD นะคะเป็นรถที่ผลิตอเมริกานำเข้าโดยศูนย์ Harley Thailand ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 19,500 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สำหรับ Harley Davidson Iron 883 คันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 883 ซีซีค่ะ เป็นน้องเล็กในตระกูล Sportster เลยนะคะ คันนี้เป็น SPEC5HD ค่ะ เป็นรถที่ผลิตอเมริกานำเข้าโดยศูนย์ Harley Thailand นะคะ จะมีสติกเกอร์ติดอยู่ตรงด้านนี้นะคะว่า Import by Harley Davidson Thailand นะคะ ก็เป็นรถศูนย์ไทยค่ะ ผลิตอเมริกาเนาะที่เพจค่ะก็จะติดว่า Factory นะคะ Kansas City Vehicle Operation ก็คือเป็นโรงงานที่ Kansas City ที่อเมริกาค่ะสำหรับสีของตัวรถนะคะเป็นสีเดิมโรงงานค่ะ มีชื่อสีว่า Charcoal Denim นะคะ ก็คือเป็นสีเทา charcoal นะคะ แล้วก็มองใกล้ๆค่ะจะมีปากกา glitter ด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ จะเป็นสีออกด้านนะคะ บังโคลนหน้าบังโคลนหลังนะคะ จะไม่มีลวดลายค่ะ ส่วนตัวถังน้ำมันนะคะ ด้านข้างถังนะคะ จะสกรีนลงไปเลยนะคะ ไม่ใช่สติกเกอร์นะคะ เป็น Harley Davidson Iron Motorcycle แล้วก็เป็นรูป Eagle แบบนี้เลยค่ะสำหรับของแต่งนะคะ ก็จะมาพร้อมกับช็อคคู่ Vance & Hines ค่ะ Short Shot เนาะตัวนี้ก็เป็นรุ่นยอดฮิตเลยนะคะ แล้วก็เบาะเป็นเบาะเดิมนะคะ ส่วนเบาะหลังเนี่ยก็คือใส่มาเพิ่มนะคะ เป็นของ HD ค่ะ ก็คือเวลาที่เราดูเนี่ยก็คือจะเป็นเบาะเหมือนกันเลย เพราะว่าเบิกศูนย์นะคะ พักเท้าคนซ้อนเป็นของ HD ค่ะ ตัวแฮนด์นะคะ ยกขึ้นมาเป็นตุ๊กตายกขึ้นมาบวกกับแฮนด์สูง 10 นิ้วนะคะ นั่งกำลังดีสบายๆเลยค่ะ ปลอกแฮนด์นะคะเป็นของ HD จะมีโลโก้ HD อยู่ตรงด้านนี้นะคะ ฝา Timer ค่ะ นี่ค่ะ จุดนี้เป็นของ HD นะคะ เป็นเครื่องหมายเลข1แบบนี้เนาะสำหรับยางก็เป็นยางใหม่ค่ะ เป็นยาง Bridgestone นะคะ รุ่น Battlecruise นะคะ ยางหน้าเป็นปี 21 ยางหลังเป็นปี 20 นะคะ ซึ่งก็ยังใหม่มากๆเลยค่ะ นี่เลยเวลามองจากด้านหน้านะคะ ตุ๊กตาแฮนด์เวลายกสูงนะคะ จะช่วยเราเวลาที่เรานั่งขี่ทางไกลค่ะทำให้เราไม่เมื่อยหลังเลย เรานั่งหลังตรงๆ สบายๆเลยนะคะ ไปดูอีกด้านหนึ่งกันค่ะ ฝาเดอร์บี้ก็เป็นของ HD เช่นเดียวกันหมายเลข1นะคะ สายหัวเทียนสีส้ม Screaming Eagle ค่ะ หล่อๆเลยนะคะสำหรับ Iron 883 ค่ะ ข้างถังน้ำมันก็จะเป็นลวดลายเดียวกันทั้งสองด้านเลยนะคะ สวยเลยค่ะสำหรับสี charcoal นะคะ เป็นสีเทาค่ะสำหรับราคาค่าตัวของน้อง Iron 883 สี charcoal คันนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินมาลงราคาตารางการดาวน์การผ่อนไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือทัก Line Official หาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ